สวัสดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆค่ะ จะมากวดห้อง พระนะคะข้างบนนี่แหละค่ะ วันพระค่ะวันนี้วันพระ มากวดหายายนี้นะคะเดี๋ยวนางจะขึ้นมาบูชา พระ ฮะ โอ้ย หน้าต่างก่อนนะคะ โอ้ยเปิดก็ไม่ได้ มีแต่ขี้ฝุ่นค่ะ โคตรโพพี่น้องเอ้ย อืม ตาย นั่นก็ไม่ได้เอา ไอ้ ดอกหรือเปล่าก็ไม่ได้เอา อ๋อ ตลบออบอวน โอ้ย มีแต่นกมาเห็ดเฮือนเห็ดห้างใส่นี่ ตายตายตายนี้ตาย โอ้ยจะเป็นตลกอบอวนค่ะบัดนี้ ปิดค่ะปิดค่ะล้มล้ม มันโพดมันโผ นี่ฉันมีเงินนะคะสิมากลงเบิดนี่ บ่เอาไว้นะคะ โพดว่าสีฝุ่นนะลีเฮ้ย เอาเสื้อน้ำมันมา ปูไว้พี่น้องเอ้ยมันจะกวดง่ายในนี่นะสั้นละตาย ไม่ได้ไปได้มากเสียดายล้มกันเนาะ เออ อีกคนง่ายกุ้มที่ นะ เบื่อเด้เนาะ เบื่อล้มนี่ จักสิให้กวดไปทางใด เอากวดไปทางนี้จ้ะ ว่อนๆอยู่ อัดดังเลยพี่น้องเอ้ยอัดดังไว้เด้อค่ะ นี่ขี้ฝุ่นไงกุ้มทีบอยู่นี่ โหดโพ เออ เมื่อย โพดว่าขี้ฝุ่นเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ฝุ่นไงง่องเลย แล้วซักก็มีแต่ฝุ่น ไม่ไรค่ะ ทำความสะอาดค่ะปัดกวาดข้างบนและก็ข้างล่างพี่น้องอ่ะเพื่อแตกแซวสะบัด แสบตัวแสบตัวไปหมดเลย เดี๋ยวห้องหมองเฮ็ดเวียกกันตั้งแต่บ่ได้อันทำหวยนี่ก็ยังบ่ได้เข้าไปใกล้บ่ได้เข้าไปกวาดเลยค่ะ ปล่อยรกอยู่หันค่ะขี้ฝุ่นเกาะตลบกบกวนอยู่ หาอาบน้ำดีกว่าค่ะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ค่ะผ้าปูที่นอนใหม่แต่ว่าซักมันก็เป็นนั่นดี ซื้อผ้าปูที่นอนใหม่ก็แบบนี้ เธอจ้ะ มานี่ อาเธอร์จ้ะ เธอเล่นด้วย อากาศทำไมมันร้อนจังเลยพี่น้องเอาฝนป่ะนี่เนาะผู้มืดแหลมาเลยทั้งบ้านเสียมาละ ว่าไงนายเธอ ฮะ ว่ายังไง ว่ายังไง เจ้านี่ดื้อป่ะ ฮะ มันมีแนวให้กิน ง่ายดอกง่ายดอก เป็นนมเลยพี่น้องเอ้ย อาเธอร์น้อยอ่ะจะเป็นหนุ่มแล้ว อาเธอร์เป็นหนุ่มแล้วเนี่ย ยิ้มดูยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้ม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  ยิ้มหน่อยยิ้มใส่กล้องเร็วๆ ยิ้ม มาเลย เริ่มจำมานี่ อ่ะอ่ะ อ่ะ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 กินบ่อาหาร กินอาหารไหม กินอาหารไหม เจ้าหน่ะคิดดูเจ้าคิดดูเจ้าคิดดูเจ้าคิดดูอิเชีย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 เออบอกกินยาไปกินยาพูฝนตกมามีหญ้าพอได้ให้เลี้ยงพี่น้องเอ้ยยามแมลงก็ได้งัวกันเจ้าจะมาดมข้าทำไม มาออเถอะออเถอะโอ้ยทำแล้วพี่น้องฮะผูกงัวก่อนค่ะผูกวัวก่อนค่ะเขารักเขารักแล้วล่ะเขารักเขารักเขาคอกมาลงหักหัวเขามันบอกกันพอเขาได้ยินต้องต้องคืนกินนอนหอนเอาเกิดยังคิดทอคิดไปในใจยังคิดกับผัว เป็นเวลาไม่ดีมันนาบังน้ำยัง ท้องฟ้าก็ครึ้มๆพี่น้องเอ๋ยตอนค่ำๆเหมือนฝนจะตกค่ะ โอ้ยกวาดบ้านเสร็จ แล้วก็อาบน้ำ สิมาเก็บดอกไม้ไปบูชาก่อนพี่น้องค่ะมื้อนี้วันพระจ้า วันนี้อยู่บ้านเบิดมื้อแล้วค่ะบ่าวเอื้อมาเล่นน้ำแล้วก็อยู่บ้านเบิดมื้อบ่ได้ไปไส ว่ามื้ออื่นว่าสิขึ้นไปหาเจล้านสิขึ้นไปเล่นน้ำเพิ่นจักมื้อจักใดนะคะคัน บ่ได้ลงมาก็อาจสินอน น้ำเพิ่นจักมื้อพี่น้องว่าอยากชวนเพิ่นออกไปเล่นน้ำ คุณพี่เชอรี่ค่ะบ่ได้ไปหาเพิ่นหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ติดตามคลิปหน้าค่ะคลิปนี้เย็นนี้สวัสดีค่ะ